เริ่ม
ค่ะจากที่ทุกคนนะคะได้ทำ challenge ที่ให้เลือกว่าจะให้หน้าเนี่ยใช้อะไรในการคีบเม็ดดินเผานะคะ โดยให้ทุกคนกดหัวใจใช้ตะเกียบ ถ้าทุกคนกดหลอดดูดจะใช้วาล์วนะคะ ถ้าทุกคนเลือกไม้จิ้มฟันก็คือกดหัวเราะนั่นเองค่ะ หน้าก็จะมาดูผลกันนะคะ ตอนนี้เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะคะ ผลตอนนี้ก็คือ ใช้ตะเกียบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบคนค่ะ ใช้หลอดดูดนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคน แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันหกร้อยแปดสิบเก้าคนค่ะ เพราะฉะนั้นหกร้อยแปดสิบเก้าคนเยอะที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะมาใช้ ไม้จิ้มฟันในการคีบเม็ดดินเผากันในเวลา สามสิบ วินาทีค่ะ มาดูกันว่าน่าจะสามารถคีบได้กี่เม็ด พร้อมแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม จับเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลงสี่ เจ็ด แปด เก้า หมดเวลา ได้ทั้งหมด เก้า เม็ดนะคะอุ๊ยก็ยังดีนะคะที่คีบได้ก็ขอบคุณทุกคนที่เลือกไม้จิ้มฟันให้หน้ามาคีบเม็ดดินเผานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย